นะครับบัดนี้
เขาตั้งจังพี่ได้อ
ใส่ตัวซอยไว้
บ่มัน
ครับครับบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน
โอ้ยคิดว่าพี่ไอ้ได้อเนี่ย
โอ้ โอ้ยพาไปกินกับพี่อ้ายได้อ
ใส่แล้วพี่ไอ พี่ไอสีหนาวกับดอกนี่แล้วพี่ไอนี่
เมืองเมืองเขาว่าพี่น้ำเออเนี่ยให้พี่น้องประเด็นโอ้
เอาครับ
โอ้ คักคักเจ้าบ้านไหม
อืม อืม
พี่อ้ายกับพี่อ้ายเถอะบัดนี้
มีมีคู่แข่งเหรอมีคู่แข่งเหรอ
เออเดี๋ยวจักมือดิพาพี่อ้ายมาหานำ
เอาครับเอาบัดนี้
ครับ
โอ้ตับ
โอ้ นำเนี่ยสัน
เอาเอาไป
โอ้เดี๋ยวพี่อ้ายที่ว่า
อืม
บ่ส่งเขาประกวด
เออมี
ขออนุญาตเจ้าของช่องก่อนเด้อเนี่ยเจ้าบ้าน
ครับ
มาพี่น้องโอ้ตับทางยะไอ้อุบลเป็นไงเนาะ
อืม
อื
จัง
ม
มาหาเด่น
คักคักนี่
เฮาก็สิได้ดันไปคือกันล่ะไปหาพี่ไอ้
อืม คู่แล้วมักคู่พี่น้องเอ้ย
โอ้มาคู่กันบ่
อืมคู่
มาคู่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุนครับพบกับบาเดชภาคเดียวครับวันนี้ครับนี่นี่โอ้ของแท้
สวัสดีครับ แขกพิเศษเออนั่นไผบ้านเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ของแท้
อีครับ
สวัสดีครับเบาหมาน
สวัสดีครับ
สวัสดีเบาเดชนะครับ
นี่ครับ ไอ้ไส้ไง
มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ
ครับไอ้ไส้ไงครับจากสุรินทร์เมืองสร้างครับวันนี้เอานี่มาฝากนี่ครับนี่ของแท้
ครับ
ตับบ่ได้หลายครับเครื่องโล
โอ้ย
พี่ไอ้บ่มานำ
ไม่จะได้
พี่ไอ้คือหอดพี่ไอเลยเนาะเห็นตับคือหอดพี่ไอเลยเอาเลยเอาเอาเลยเนาะเบิ้ง
โอ้ยจัดจัดประมาณนี้ลูก อืม
เด้อพี่ไอเอ้ยเอิ้นพี่ไอนี่แม่เว้ย
โอ้ยนี่มันสวยเต็มเต็มเลย
บ่แก่ข้าวได้บ่
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวซอยละ
เอาซอยไปนำบ่แม่นดอก
เอาครับ
ผมเห็นเนื้อแล้วมันต้องมีแก่ข้าวมันยังสิแซ่บนะครับ
ข้าวเนาะ โอเคโอเคโอเคสักหน่อยก็ กดอุ้ย
ทำได้เฮียเด้อครับพี่น้องเอ้ยบัด
กอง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 
โอ้ทำได้เฮียแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่อันนั้นวะ โจคอยไม่ใส่วะ
อ่ะคุณแล้ว
อันนี้เดี๋ยวได้อยู่
เอามา
แล้ว
เออ
นะครับง่ายๆครับสบายๆครับมื้อนี้
ไม่ยังดอก ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขออนุญาตอ่า
บาทค่ำ
เอฟ ซี ของเบาเดชพากินเที่ยวนำเนี่ย
อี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 กันอีกัน ของแท้เพิ่นบ่เปียกบ่เสียบ
เอาอีกก่อน
อืม
อย่าว่ากันนะครับเนาะ
เป๊กเป๊กสาวเป๊กสาว
มาไปบางมันเนาะครับกินของสดของดิบนี่มันต้องมีแก่ข้าวมันจังสิขออนุญาตครับผม
เป็นยังไง
โอ้ย
เออ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง โอ้
โอ้แล้วเบรกเบรกว่าไงเนาะ
โอ้ โอ้
โอ้
เอา
ของแท้อีหลีว่ะ
เอาครับ ตามตามครับตามที่ติด
โอ้มันเบรกเบรกเบรกสามสิบบนบนนั่น
เอา บาดนีจะซอยให้ได้บัดเอาซอยตามซอยตามให้อีก่อน โอ้ เอาลุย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 
พอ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 
อ่ะบ่เกรงใจเจ้าของบ้านแล้วเด้อขอ
เออ
เอาตับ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 
อนุญาตนะครับเบา เบาหวาน
ตับซอยแล้ว
อืมเอาซอยตับ
อุ้ยเนี่ยอุ้ยอยู่ใช้ตัวนั้นเดียวนี่
ว้ายเพิ่นโอ้ยเนาะ
อุ้ยเฮ้ย
นี่
เอาไป
เอาซอยซอยซอยให้อีเนี่ย
แหละยังว่า มันยังแซ่บ
อืม
ซอยอีเนี่ยทั้งหมด
เออเอาเอาละครับลุยลุยลุย เอาครับบัดนี้
เขาตั้งจังพี่เด้อ
ใส่ตัวซอยไว้
บ่มัน
ครับครับบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน
โอ้ยคิดว่าพี่ไอ้ได้อเนี่ย
โอ้ โอ้ยพาไปกินกับพี่อ้ายได้อ
ใส่แล้วพี่ไอ พี่ไอสีหนาวกับดอกนี่แล้วพี่ไอนี่
เมืองเมืองเขาว่าพี่น้ำเออเนี่ยให้พี่น้องประเด็นโอ้
เอาครับ
โอ้ คักคักเจ้าบ้านไหม
อืม อืม
พี่ไอ้กับพี่ไอ้เถอะบัดนี้
<laughs>
มีมีคู่แข่งเหรอมีคู่แข่งเหรอ
เออเดี๋ยวจักมือดิพาพี่ไอ้มาหานำ
เอาครับเอาบัดนี้
ครับ
โอ้ตับ
โอ้ นำเนี่ยสัน
เอาเอาไป
โอ้เดี๋ยวพี่ไอ้ที่ว่าบ่ส่งเขาประกวด
เออไม่
ขออนุญาตเจ้าของช่องก่อนเด้อเนี่ยเจ้าบ้าน
ครับ
มาพี่น้องโอ้ตับทางยะไอ้อุบลเป็นยังไงเนาะ
อืม
อื
อืมจัง
โอ้
ม
ยคักคักพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นดังกินตาเสียบครับเอาบัดนี้
อืม
โอ้ตับยังหวาน
บ้านครับ สุดๆเลยเนี่ยเอาประมาณมัน
ไอ โอ้ยดีใจหลายครับ ทางไกลเพิ่นยังดันด้นมาหาเด้นี่
เนาะ อืม
เฮาก็สิได้ดันไปคือกันล่ะไปหาพี่อ้าย
อืม คู่แล้วมักคู่พี่น้องเอ้ย
โอ้มาคู่กันบ่
อืมโอ้
มาคู เอา
อืม โอ้สิได้พาไปหาพี่ใหญ่ดีตัวนี้
อืม
เพิ่นมักจับคือกัน
หวานจ่วยๆ
หวานอยู่ครับแจ่วก็แซ่บเลย
อืม
อืมเอา
หยาดหยาดตับเบาหวานกันเด้อ
เอาเอาครับ
โอ้แซ่บเลย
เดี๋ยวสิว่าเจ้าภาพดึกผู้เดียว
โอ้ยน้อย
อืม นี่ เอิ้ง สีนด้วยบัดสันครับ สันด้วยบัด
โอ้ย
อืม
อู้งามครับสีนก็ได้
อืม แม่นมัน อุ้ยปกเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเบะ
อืมเดี๋ยว
มักซะก่อน โอ้ยโอ้ยเกือบบีบคอรัดกัน กำไง
ให้ตีหลังบ่เนี่ยพี่น้องว่าตีหลังให้เราเนี่ยสิแค้นบ่โอ้บ่าวเดชเรากินข้าวหมกใหญ่
ที่หลังหลัง เอาครับเอา
ของแท้ได้บ่าวเดชเนี่ย
อืม
แม่นเลยล่ะเจ้านี่ประกบกับพี่อ้ายเลยล่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องกันจะให้ประกบคอมเมนต์มาเด้อ
อืม
อืม
สิพาเบาหมานกับบ่าวเดชไปประกบพี่อ้ายกินตับจังหน่อย แต่ไปสุรินทร์เนี่ย ตับสิหลายกว่านี้เด้
อืม
สิจัดตับแบบประชันตับกับพี่อ้ายเลย
อืมเอามาเนื้อเนื้อ
แต่ว่านี่ถือว่า นี่แล้วเขาเบาหมาน
ครับ
เนื้อสดดีไหมครับ
ครับ
โอ้แซ่บเลย
เต้นดึบๆเนาะ
เนื้อทางอุบลนี่ก็ คือว่าเนาะเนื้อบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เนื้อบ้านเฮาเขาก็สิเลี้ยงด้วยหญ้าเนาะ
เอา
อืมครับ
บ่คือเนื้อกรุงเทพ
มันสิ
อุ้ย
มันบ่คาวบ่มีกุยแหม
แม่น
อีหลีพี่น้องเนื้อบ้านเฮาเนี่ยบ่ว่าจังหวัดใดผมว่า มันสิหอม
มือว่านครับมือว่านนี่ ป้ามันไปสำสำรวจเนี่ยอุบล
<laughs> โอ้สวัสดี
เออหวานอยู่ครับเนื้ออุบลเนี่ยโอ้ยแซ่บ แซ่บแซ่บคุ้มค่าอยู่
ไปสมัคร
ไปสำรวจเนี่ยเมื่อวานโอ้เพิ่นว่า
เดี๋ยวมื้อนี้เอามาจัดเนาะ
งานครับงาน
โอ้ยสมัครบ่ที
อืม
เอาครับบางๆใหญ่ๆบาด
เนื้อสันพี่น้องบัดนี้
สูตรสูตรบามานต้องบางๆครับ
อืม
โอ้ย มือบางโพดได้บ่ เอาแถมเบะ
อืม
แต่เพิ่น สไตล์แบบพี่อ้ายในตอนนั้นสิ
อืม
มันมันจังแสบตัวครับ ใหญ่ๆบางๆ เบิ้ง
โอ้เนื้อเนื้อสันกับพลอยเนาะ อื้อหือ
อืม
โอ้ของแท้ดีครับพี่น้อง
อืม
อืม
เนาะเห็นเบาเดี๋ยวเพิ่นมาคู่ มักนำเลยเด้อ <laughs> ขออนุญาตแม่บ้านเด้อมาคู่เนี่ย <laughs>
นี่ยังค่อยๆว่ากัน
อู้ตับเลยอีกตอนนึงเลยเพื่อเอาเดินนะ
เดี๋ยวแบ่งกันครับ
โอ้ยอืม
ไอ้อีก่อน เดินทางมาไกล
โอ้แซ่บแม่งพี่น้อง สูตรแก้ว
หลายร้อยกิโลครับ
บามัน อืม
โอ้เผ็ดตัวละพริกเพิ่น
โอ้สะพอเพิ่นมาคู่
แซ่บ
อืม
แซ่บ
เอานี่ครับ ผมจะเอาตัวนี้เสียสละจังหน่อย บ่ได้เพิ่น
อืม บ่เกรงใจเจ้าบ้านเด้อ
อืม เอาเลยครับ
เอาทั้งเนื้อทั้งตับเลยพี่น้องมื้อนี้ เจ้าบ้านเพิ่นอนุญาตแล้ว
เป็นไงครับรสชาติได้เนาะ
ได้ครับ เนื้อก็หวานตับก็หวาน มาเจอแจ่วขมนี่เข้ากันอยู่
<coughs> โอ้ย
อุ้ย สุดยอดเลยว่ะ
<coughs> สมัครเด้อครับขอโทษขออภัย
ของแท้ครับมื้อนี้ครับ
นี่
มีโอกาสมานั่งกินกับสองใหญ่เพิ่นโอ้เพิ่นกินแซ่บแฮงครับ นั่งใกล้ๆนี่ตับสั่นตุบๆๆย่านนะ
ยันยันตามเสียง
แม่นบ่ บ่อย่างคู่หายบ่
นะ
โอ้ ซอยซอยแบบมืออาชีพเลยครับนี่
อืม อ้วงเดียวมันเวลา เอ็ม บี ไอ เนาะ ตับแถวนั้นบ้า
อิหยังเกาะ คันว่าซีนนี่คันสูยามาไก่กูก็สิหายห่วงพุ่นเด้มันสิ <laughs> มันยันมันสุก
ย่างใกล้กับย่างใกล้กับบ่พอใจล่ะ
โอ
เออ้สูบยาย่างไก่กับพ่อสั่งแล้วเด้
โอ้
ของแท้ เนื้อสันมันพลอยเนาะ
ครับ
ซอยตอนใหญ่ตอนน้อยอ่ะนี่บางๆตัวนี้มันก็ยำง่าย
มันมันคือในโทรทัศน์นะก็สิเฮ็ดบางๆเห็นโทรทัศน์มันเฮ็ด นี่
โอ้
นี่มุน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 
จะแสบไว้เพิ่นนี่เอ้าอุ้ย
สิได้ตีมืออยู่หรอกติ
โอ้ย
อืม บ่เด็ดนี่ก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเพิ่นกินแต่ละคำเนี่ย
อืม
สะใจ
แต่เต็มปากทั้งคำมันก็ มันนวลในปากเนาะ
แซ่บครับแม่นแซ่บแซ่บ แซ่บดีครับ จนบ่เฒ่าว่าให้อยู่เฮือนมัน
นี่ละสาเหตุพ่อเฒ่าบ่ให้อยู่นำ
อืมเขาว่า
เขาก็ว่าเท่านี้สิกินอิ่มบ่แม่นจกคำเดียวเบิดบัดนี้
พ่อเฒ่ากินบ่ทัน
อืม
เอามีพ่อเฒ่าแล้วบ่
บ่ครับบ่ อืมเอาไปลองเบิ่งไอ้หมานี่
เบิ่ง
อืมลองมา
ดอกจอก
อืมดอกจอกตาเคิงมา
ลองเบิ่งอืม โอ้พี่น้องไอ้เพชรแห้ง พริกไอ้เพชรแช่เนี่ยโอ้พริกพริกมาจากสุรินทร์ไหมครับนี่
นี่เด้ผมจิ้มแต่คุยเอาแต่แจวตัวนี้ <laughs> พริกพริกสดบ่จับ <laughs> นั่นนี่ก็สู้เผ็ดบ่ค่อยได้คือกัน
โอ้ยดอกจอก
ทั้งหมดเอิ้นดอกจอคือกันบ่ครับนี่
ครับแม่นดอกจอกตาเขือง
อืมคือกัน สามสิบกีบคือกัน
อ่า
คู่คันแท้คือกันเนาะ
เอ้ย
ครับแม่น
เอา
แต่คู่ทางนี้ก็สิแซ่บกว่าอยู่ดอกมั้งเห็นบ่าวเดชเพิ่นมัก
โอ้แซ่บครับ
มักมาคู่อะไรเนี่ย
คู่หลายทางนี้
เอา
มักทั้งคู่ทั้งผอหมดละ
เอา เอาพี่น้องเอากินต่อครับผม
ก่อนที่มีเรื่องมีราวไว้ดิ
โอ้ดอกจอกครับพี่
โอ้ยเผ็ดแล้วเด้อบัด
ดอกจอกก็อยู่ในกลุ่มของคู่เด้
อืม
คู่กันแท้เด้
แม่น
เออเพิ่นเลยมักอยู่ <laughs> ผมบ่ญาติเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> โอ้แต่เนื้อสดอีหลี
มันมันมันเพียกันมาเนาะ อืม
ควายพร้อมเด้ครับ
ครับ
เจ้าขาหนวดบ่ใหญ่หลานเคียงเหนือตัวนี้ เจ้าประจำครับ
แซ่บดีเลย
อืม เป็นเนื้องัวน้อยเนาะ
ครับ โอ้งามอีหลี มัน
งามเนาะ
มันมันใสเลยนะ
อืม
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าหลายยายห่าง
อ่ะกินก่อนแล้วหิวข้าวแล้วมึง
ความแสบบ่ปานนี้ไผ
อ่าอู้ ผู้ไทยให้ก็คือน้ำลายเงี้ยอยู่ๆกันแล้วว่าพี่น้องเอ้ยนั่งเลย
<laughs> เดี๋ยวของกูเดี๋ยวอันกล่องขวมว่าดิ โอ้ยมัน
แซ่บๆอืมเบรกไงบ่
สีหน้าเปลี่ยนย้อนอันนั้นบ่ เบรกใหญ่ว่าสีหน้าเปลี่ยน แดงครับ
โอ้แซ่บแท้อีหลีเดะนี่แซ่บของแท้เดะแซ่บอีหลีเดะนี่
เอาเลยครับนะ
บ่ได้อยู่ไกลมันเด้อครับตอนนี้อยู่ผมอยู่อำเภอเดช
อำเภอเดชครับ
โอ้โห
นี่แหละ
แม่นบ่ล่ะประมาณ
แม่นสูตรสูตร
ตอนนี้
อืม
มันมันมันเข้าน้ำเข้าเนื้อตัวขันบางๆมันทะลุเห็นบ่มันทะลุ
ยามมันนี่แนวเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นอ่า
อื
อืม
ม
แต่ละคำเพิ่นซอยไว้แหม
สะใจ
อืมนี่แหละ
นั่นน่ะบ่าวเดชก็มีแต่คำจังซี่เด้นี่
เออแม่นครับนี่แหละกินข้าวข้าวไงนั่นนี่แหละ
โอ้ย
พูดน้อยคำใหญ่อืม
เอามาเด็ดเอา
โอ้ย ฮึบเนาะ ใส่ครับอันนี้เนาะ
เนื้อเดี๋ยวนี้เนื้อซอยไปเลย
ดอกจอก นี่ใส่แล้วนี่
บอกเอ้ย
อืมเพิ่นมักแต่ไก่ไก่คู่
โอ้ย ไอ้คู่ไอ้คู่อัตราจ้างตัวนี้พี่น้อง
โอ้ยคำเขาไหมสถานครับ สถานส่วงครับ โอ้ พริกนี่เอาว่างไว้ข้างเคียงกับเพชรเด้อครับบักพริกนี่ <laughs> สมเสือมัน บ่สางยังสางแต่ความเผ็ดครับพริกนี่
อืม
คลิปเฮาขันฝนบ่ห้ำบ่แม่นได้เนาะ
อืม
<laughs> ฝนห้ำทุกคลิปโหลดไว้เฮ็ดยามใดก็ได้
เอา เอา ยกมือแล้วไป
สิบแล้วบ่ เอา
โอเค อ่ะ โอ้ยเผ็ดแห้ง
เดี๋ยวอย่าพึ่งแม่
อืม
เนี่ยเดี๋ยว
บ่ได้อิ่มบ่ได้อิ่ม
เออ
แขกจากส่วนรวดแน่อยู่เด้อ
บ่บ่บ่ นี่บ่ฝากฝากถึงพี่อ้ายไว้เด้อมีแล้วล่ะคู่แข่งว่าซั่น
โอ้ยของแท้นะ
สิได้เจอกันแบบแสนไสกับบัวขาวแล้วเด้บัด
โอ้ยครับ
พี่อ้ายกับบ่าวหมาน
เดี๋ยวจัดไฟนี้ดอก
ไฟกระชับมิตร
โรบผิดหวัง
แต่คนเนี่ยกับ เบิ่งหน้าผากบ่าวหมานเลยครับแกนอยู่แต่ว่ามีน้ำออก <laughs> อีแห่งไร
เอาพี่น้องครับถ้าอยากเห็นนัดกระชับมิตรนะครับ เบาเดชพากินเที่ยวกับเบาหมานนะครับจัดเบาหมานไปประชันตับกับพี่อ้ายนะครับคอมเมนต์มาบอกเลยนะ
อืม
คอมเมนต์มา อยากให้ประชันผมก็สิจัดให้เนาะสิได้หาแมตช์กระชับมิตรอยู่ดอก
แม่นสิได้หัวไฟเป็นไฟน่ะนะ
ครับแม่นแม่น เออโอ้ เตรียมตัวไปดีรถแถวนั้นตับหายเบิดแต่นะสุรินทร์ เดี๋ยวว่ามันพยายามเนาะเนาะ
แม่น
นะ
ครับมื้อนี้ผมกับมายามมายามอยู่เดชเนาะ
ถ่าไปเลยบัดนี้ ครับ
ครับ
ครับมาอยู่มาอำเภอเดชอุดมโอ้เป็นอำเภอที่ น่าอยู่
<laughs>
อีหลีผมมาผมชอบเลย
ไปเบิ่งมาแล้ว
กลับไปเมืองมาแล้ว
ครับ
เนื้อก็สด
อืม
โอ้
สดสดสดจนหอดเช้าครับนี่
แม่นครับนี่เป็ด เนื้อสดของเพิ่นอีหลี หวานน้ำคู่คู่กับงาม
อืมคู่ก็
คู่งาม
คู่งาม
งาม
ครับ
หวานน้ำ
ครับ
หวานจ่วยจ่วย
แซ่บ เฉพาะบ่เดชเรามาคู่เนาะคู่คู่กันแท้นะ
เอ้ย
ก็นัวหัวมวนนะครับเนาะ
ครับ
มาเยี่ยมมายามกันกับโอ้ขอบคุณหลายๆครับในการต้อนรับ
ครับครับ
ครับผม
โอ้อาครับพี่น้องครับโอ้ย
มีแฮงมีอิ่มพร้อม
สื่อแง่ครับตาไหลเลยพี่น้องเอ้ยเอา
บ่แม่นเพชรบ่
<laughs> คิดหอดคู่เอา ทีมนี้พี่น้องไออีแอบแสบเนาะเพิ่นมายามครับเดี๋ยว
อืมครับ
ต้องไปยามเพิ่นไหนๆเนาะเฮาเนาะไปหาพี่ไอ้
บ่บ่แม่นไป บ่แม่นพยายามได้ไปปะทะเลยล่ะ
เนาะไปหาพี่ไอ้เนาะครับ
ไปหาพี่อ้าย
อ่ะ
ก็มีมีรอบหนึ่งเนาะที่เบาเดชไปเล่นอยู่บ้านแล้วเนาะ
ครับ
แม่นครับ
ครับถ้าพี่น้องย้อนกลับไปเมืองในช่องของเบาเดชกับเอียบแสบนะครับ
แต่
ก็จะมีอุ๊ยปีปีสองปีแล้วเนาะ
สองปีแล้วครับ
ครับครับสองปีแต่เฮ็ดไม่ไหม
ครับที่เบาเดชเราเราไปเยี่ยมอยู่สุรินทร์นะครับก็ลองกลับไปค้นหาเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ก็สิเห็นคลิปนั้นอยู่ ครับอีกไทยนาเนาะ
ครับแมน
แม่นครับ
พาเบาหมานไปนำ
ครับ
ไปประกบกับพี่ไอ
อ่าพี่ใหญ่เลย
จัดตับล้วนๆพี่น้อง
ตัดตำรวจครับนะหนุ่ม
ลองลองประกบเมือง
หนุ่มหมูย่อครับหนุ่มเมืองสั่งเจอกันพี่น้องเดี๋ยวติดตามเลยพี่น้องครับเอาติดตามเนี่ยอ่ะคลิปนี้
เออ
ครับคลิปนี้ไว้ก่อน
ไปก่อนนะไปไป
ครับ
สสวัสดีครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว
บ่
ก็ฝากพี่น้อง
เออ
ไปหาทั้งเบาเดชพากินเที่ยว
ครับ
กับช่องเบาหมานกับมีอีกเห็นเนาะ
แม่นครับ
อ่า
ครับก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนำ
โอ้เกือบลืมเกือบลืม
ครับ
กลับกลับมาหาเอียบแสบกับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำบ่ว่าจะเป็น Family หรือว่าเอียบแสบ Channel หรือแอบแสบนะครับมันก็จะมีให้พี่น้องได้เลือกเข้าไปเมือง
ครับ
อืม
ครับกับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าที่สถานที่เนาะ
ครับ
พาไปเมืองเหนือสดมากอะ
อ่า
สดของเพิ่นนี่หลี เอาครับมื้อนี้ก็ถือว่าเว้านัวหัวมวน
มันตายที่ไรแล้วครับ
คู่กับงาม
อ่าครับพี่น้องครับคลิปนี้เดี๋ยวบาวเดียด
ฟ้าบ่ได้ฟ้าชิงเลย
ครับที่ได้ออก ไปแล้วครับเดี๋ยวไปต้อนรับทีมงานอีกคือเราเป็นนั่งถาเป็นยืนถานะเนาะจะพอกันไหมเดี๋ยวไปบอกกันเมืองสร้างครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดี
ครับ อืม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด